สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณครับ วันนี้ก็มาหาหญ้าหาอาหารตัดหญ้าช้างเช่นเดิมครับ มานะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ กับอากาศหนาวเย็น วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวนะครับ สำหรับพี่ควาญของพ่อพลายภักดีก็แยกย้ายกันไปหาหญ้า เริ่มเข้าสู่หน้าแล้ง หญ้าเราก็เริ่มหายากหาลำบากนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีนะครับที่หาหญ้านะครับ นี่นะครับ หญ้ามีทั้งใบข้าวนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าลำ หญ้าเนเปีย ก็ต้องหาแบก หาแบกไกลหน่อยนะครับ ข้ามน้ำข้ามคลอง นี่ ก็จะแบกจากฝั่งนี้ นี่นะครับ ตัดแบกจากฝั่งนี้ ยังเหลืออยู่ ยังตัดไม่หมด แล้วก็แบกโน่นนะครับ ไปขึ้นรถ อยู่ข้างบนนู่นเลย เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ที่ระยอง หาหญ้าอาหารเราก็พอมี เพราะว่าช้างน้อยตัวนักนะครับ ช้างไม่มากนะครับ ที่นี่ที่ปางช้างระยองก็จะมีช้างอยู่สี่เชือกด้วยกันนะครับ แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่ตกมันแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องพักนะครับ ถึงเวลาพักของพ่อใหญ่นะครับ ก็คือตกมัน นี่นะครับ ในป่าตรงนี้ก็จะมีเต่าร้างด้วยนะครับ แต่ว่าใกล้ๆ ทางตรงนี้ตัดหมดแล้ว นี่นะ เหลือต้นเล็ก ต้นเล็ก บรรยากาศดีมากครับ นี่ต้นใหญ่อยู่ข้างในนี่ เดี๋ยววันนี้จะเอาเต่าร้างไปด้วยนะครับ จะเดินมาดูเต่าร้างก่อน กล้วยป่าก็มี นี่ต้นเต่าร้างนะครับ ให้ช้างตกมันกินดีมาก น้ำมันก็จะออกเยอะออกดีนะครับ ไม่อั้น ไม่ทำให้พ่อใหญ่ปวดหัว นี่เราจะเอาเต่าร้างไปด้วย นู่นนะครับ คลองยาวไปถึงนู่นเลย แต่ว่าฝั่งนู้นเข้าได้อีกทางนะ มีทางเข้า นี่เต่าร้างต้นใหญ่ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวไปผ่านะ เป็นซีก ตัดเป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็ผ่าเป็นซีกเล็กๆ ให้พ่อใหญ่กิน เต่าร้างจะกินดีสำหรับช้างที่เริ่มตกมัน ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้ก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ กับซาเล้งคู่ใจ ตอนนี้ช้างสามเชือกนะครับ พ่อใหญ่ทองคูณนะ พี่โค้ก พ่อพลายภักดี เราดูแลกันสองคนนะครับ กับพี่ควาญ เทิงนะครับเป็นควานเก่าที่ดูแลพ่อใหญ่ก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ เปลี่ยนนะครับไปเลี้ยง ไปดูแลพ่อพลายภักดีนะครับแล้วก็มีน้องชายมา ดูแลพ่อใหญ่ต่อนะครับต่อจาก พี่ควานนะครับแต่ว่าตอนนี้พ่อใหญ่ตกมันนะครับไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้นะก็เลยต้องส่ง น้องชายกลับนะไปอยู่ เป็นเพื่อนแม่นะครับที่บ้านคืน ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยวันนี้อากาศช่วงเช้าหนาวเย็นนะพร้อมกับมีลม เย็นพัดผ่าน ก็มาตัดหญ้า แยกย้ายกันไปหาหญ้านะครับแยกย้ายกันไปหาหญ้า สับเปลี่ยนอาหารนะครับให้กับ ช้างนะครับเขาก็จะได้อุดมสมบูรณ์นะครับไม่เครียด มี สับปะรดมีหญ้ามีต้นกล้วยนะครับวันนี้มีเตาร้างนะครับวันนี้เปลี่ยนอาหารเป็นเตาร้างสำหรับต้นสับปะรดนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว สำหรับต้นสับปะรดที่จะไปส่ง สุรินทร์นะไปลงสุรินทร์ก็ยังมีนะครับเพราะว่าต้องไปเอาอีกแปลงหนึ่งนะครับก็คือไป ขอแบ่งเขานะครับมานะครับ สำหรับต้นสับปะรดที่จะไว้เลี้ยงพ่อใหญ่พ่อพลายภักดีนะครับที่โคกก็ต้องสั่งเป็นคันรถกระบะมา ฝากเป็นกำลังช่วยใจนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปนะครับ มาแบกหญ้ากันต่อตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว เป็นที่เรียบร้อยมัดเชือกเรียบร้อยตอนนี้ ก็พร้อมเดินทาง มีเตาร้างไปให้พ่อใหญ่ด้วยแล้วก็มีบ้าหญ้านำไปข้าว อาหารช้างนะครับได้แล้วตอนนี้ก็เหลือ อาหารคนนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บผักกันต่อนี่เก็บผักจิ้มน้ำพริก ตรงนี้นะครับก็มีทั้ง อาหารช้างแล้วก็อาหารคน นี่ครับ ก็จะมีผักกูดผักกูด นี่ก็เรียกผักกรูดนะครับผักกูด นี่ครับเป็นผัก อ่อนๆเลย ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆไปตำน้ำพริกกันนะครับวันนี้เมนู ได้ผักแล้ว นี่นะครับ เป็นผักวันนี้ เรา ได้เมนูน้ำพริกกัน อะไรที่เราทานได้นะครับ กินได้แล้วก็ควรที่จะประหยัดไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ พ่อใหญ่นะครับตกมันครับไม่ได้ทำงานหนึ่งเชือก นี่อาหารคนครับ อาหารช้าง ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พวกเรานะครับให้กับพ่อใหญ่นะครับตอนนี้กำลังอยู่ในอาการตกมันพ่อใหญ่ครับตกมันปีนี้ไม่ค่อย กินหญ้ากินอาหารเท่าไหร่เลย น่า จะปวดหัวนะครับหรือเปล่า แต่ว่าบางเชือกที่มีอาการตกมันแรกๆก็จะไม่กินเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะดุนะครับดุครับ บางเชือกก็จะดุนะครับถ้าหากว่าตกมันแล้วก็ไม่ค่อยทานอาหาร ครับพ่อใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะปีนี้รู้สึกว่าตกมัน สมบูรณ์กว่า ปีที่ผ่านมา เพราะว่าไม่ค่อยทานหญ้าไม่ค่อยทานอาหารเลยครับ ท่านนี้ก็มา หาครับเตาร้างไปให้นะเพื่อที่จะให้น้ำมันนั้นออกไวๆไป เดินทางกันนะครับ ผักเราก็มีพร้อม ถึงแล้วนะครับ หญ้านะครับวันนี้สำหรับวันนี้นี่พ่อใหญ่อยู่ฝั่งนี้ พ่อใหญ่ตกมันครับ ตกมันปีนี้นะไม่ค่อยทานอาหารเลยพ่อใหญ่ เป็นยังไงเนาะดูยืนดูท่า เมื่อคืนหนาวหรือเปล่า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นอนหลับครับนอนหลับ หนาวเหรอพ่อใหญ่เอางวงไปซุก ขา แบบนั้นน่ะ ปอกก็หลุดนะครับขาดนี่ครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ขาด ขาดหลุดออกเลยครับปอกของพ่อใหญ่หลุดข้างนึง ดูนะครับอาหารเหลือเต็มเลยพ่อใหญ่ นี่ทั้งอ้อยทั้งต้นสับปะรด ต้นนี้เหลือเป็นต้นเลย ยังไงพ่อใหญ่ ดู น้ำมัน ตอนเช้าช่วงเช้าไม่ออกจะออกช่วงกลางวันกับช่วง เย็นๆ อันนี้ยายเงินอยู่ฝั่งนี้นะครับยายเงิน ยังไงพ่อยาย วันนี้ได้เต่าร้างมาฝากด้วย ดูพ่อพลายภักดีพ่อพลายภักดีก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ เมื่อวานก็เจ็บขานะครับเมื่อวานเจ็บขา ขาแข็งนะครับข้างหลัง ก็นวดน้ำมันไปแล้วครับ นี่ ก็คงต้อง พักงานนะครับอีกเชือกหนึ่งตอนนี้ ความหวังนะครับที่มีค่าใช้จ่ายนะครับช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายได้ก็คือพ่อพลายภักดี แต่ว่าวันนี้ก็เจ็บขานะครับเจ็บขาเจ็บตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานพ่อใหญ่ก็มาตกมันด้วยนะครับ นี่ อ้าว นวดน้ำมันไปแล้วนะเมื่อวานก็นวด เจ็บขาฝั่งนี้ ขา อาจจะ แข็งๆนะครับเหมือนแบบ ก้าวไม่ได้นะครับก้าวลำบาก ดูถ่ายก็ปกตินะครับปกติ ถ้า บางเชือกก็จะกินดินถ่ายท้องนะครับขาก็จะแข็ง แต่ว่าสำหรับพ่อพลายภักดี ยังไม่ทราบสาเหตุครับนี่นะครับขาหลังฝั่งซ้ายยังไม่กล้าก้าวเลยนะไม่ค่อยกล้าก้าว นี่ ก็นวดน้ำมันไป เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็จะประคบน้ำร้อนดูน้ำอุ่น ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับนักท่องเที่ยวก็น้อยงานก็น้อยนะครับช้างก็ยังต้องมา หยุดงานนะครับอย่างเช่นพ่อใหญ่ก็ตกมันนะครับก็หยุดงานไม่ได้ทำงานพ่อพลายภักดี ก็ขาเจ็บอีก ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตนะพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ช่วงหลังๆนี้นะครับก็หายไปนานนะแม่ๆก็อย่าเพิ่ง ลืมพ่อใหญ่นะครับนี่พ่อใหญ่ยัง อยู่นะพ่อใหญ่ยังอยู่ในช่วงตกมันอยู่ เราล้างแล้วเอามาแล้วก็จะมาตัดเป็นท่อน สั้นๆครับแล้วก็เป็นผ่าเป็นซีกๆแบบนี้ ก็เอาให้พ่อใหญ่กิน มาดูพ่อใหญ่จะชอบหรือเปล่า อ้าว ใกล้ไม่ได้นะครับ ว่าปีนี้นะครับพ่อใหญ่ตกมันนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะ อารมณ์นะครับอาจจะ แรงกว่าทุกปีเลย อร่อยหรือเปล่าพ่อใหญ่ นี่ อ้ำครับกิน ตะร้างนะครับน้ำมันจะออกเยอะๆ ครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณด้วยนะครับ พักหลังนะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ พ่อใหญ่เท่าไหร่เลยนะครับ แม่ๆ ก็อย่าเพิ่งลืมพ่อใหญ่นะครับ นี่ อร่อยหรือเปล่าพ่อใหญ่ วันนี้มีของมันๆ อร่อยๆ มาฝากด้วย ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ